หนึ่งเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในอากาศที่เข้าหายใจเข้าไป
วัตถุประสงค์
สอง ลดภาวะพร่องออกซิเจน สาม เพื่อให้สัญญาณชีพอยู่ในระดับปกติ สี่ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับความสุขสบาย สายแคนนูล่า Sterile water Humidifier สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Onwipha วงจันทร์อิน คณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง วันนี้ดิฉันจะมาให้ออกซิเจนทางแคนนูล่ากับคุณนะคะ ไม่ทราบว่าผู้ป่วยชื่ออะไรเหรอคะ
สอบถามชื่อผู้ป่วยนะคะ กรณีที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวนะคะ ก็สังเกตที่ป้ายข้อมือค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการให้ออกซิเจนทาง nasal cannula นะคะ และก็การให้ยาทางเครื่องพ่นละอองฝอยค่ะ อันดับแรกนะคะก็อธิบายวิธีการให้ออกซิเจน แล้วก็วัตถุประสงค์ในการให้ออกซิเจนแก่ผู้ป่วยค่ะ แล้วก็ประเมินการหายใจผู้ป่วยนะคะ จัดท่าผู้ป่วยให้นอนศีรษะสูง สามสิบถึงหกสิบ องศา ถ้าไม่มีข้อห้ามนะคะ ต่อมาตรควบคุมอัตราการไหลของออกซิเจนเข้ากับออกซิเจนเปปไทด์หรือออกซิเจนแท้ง ใส่น้ำกลั่นปราศจากเชื้อลงไปในกระบอกทำความสะกระบอกทำความชื้นให้อยู่ระดับพอเหมาะไม่ต่ำกว่าขีดล่างและไม่เกินขีดบน แล้วนำมาหมุนต่อกับโฟลเมเตอร์ค่ะ แคนนูล่ามาต่อกับกระบอกทำความชื้น แล้วปรับอัตราการไหลออกซิเจนตามแผนการรักษาคือ หนึ่งต่อห้า ต่อลิตร ถ้าผู้ป่วยเป็น ซี โอ พี ดี นะคะ ไม่ให้เกิน สาม ลิตรต่อนาที แล้วอังกับหลังมือว่ามีลมออกหรือไม่ การใส่ nasal cannula นะคะ ก็ให้สายที่เป็นแง่ๆค่ะ เข้ากับโพรงจมูกของผู้ป่วยนะคะ เป็นแบบรูปแบบคว่ำอะค่ะ ต่อไปนะคะก็วางผ้าก๊อซในบริเวณหลังหูของผู้ป่วยเพื่อป้องกัน การกดทับของสายแคนนูล่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินการหายใจผู้ป่วยหลังให้ออกซิเจนค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการล้างมือและจดบันทึกรายงานค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการให้ยาโดยเครื่องพ่นละอองฝอยน้ำค่ะ เราจะต้องตรวจสอบชื่อยา กาดยาใบมาค่ะ ต่อไปนะคะก็อธิบายให้ผู้ป่วยทราบวิธีการพ่นยาและบอกวัตถุประสงค์ในการพ่นยา ประเมินการหายใจของผู้ป่วย ค่ะ ดิฉันก็จะมาพ่นยาให้กับผู้ป่วยนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยนั้น มีอัตราการไหลของหายอัตราการหายใจของผู้ป่วยดีขึ้นค่ะ เราจะต้องทำความสะอาดรอบๆหัวก่อนนะคะ แล้วก็ ปิดค่ะ จากนั้นก็เทลงกระบอกยานะคะ แล้วก็ทำการครอบได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้ จนกว่าออกซิเจนจะหมด เมื่อเราใส่น้ำยาลงไปในกระบอกพ่นยาตามแผนการรักษาค่ะ อาจเจือจางด้วยน้ำเกลือไร้เชื้อ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หมุนกระบอกปิดให้เรียบร้อยแล้วปิดแล้วเปิดอัตราการไหลของออกซิเจน หกถึงแปด ลิตร ต่อมิล จนมีละอองควันสีขาวพุ่งจากแมส ครอบแมสให้ปิดคลุมจมูกปากคางของผู้ป่วยให้สนิท รัดยางยืดไว้หลังศีรษะ แนะนำให้ผู้ป่วยสูดลมหายใจเข้าและออกยาวๆ ยืนอยู่บริเวณใกล้ๆผู้ป่วยรอจนละอองควันสีขาวหมด และน้ำยาในกระป๋อง ยาระเหยหมด แล้วนำแมสออกจากผู้ป่วยและปิดออกซิเจน ประเมินการหายใจ แนะนำไอและขับเสมหะออกของผู้ป่วย จากนั้นก็ล้างมือและจดบันทึกรายงานค่ะ